อยากกินลูกอมอยากกินลูกอม
ลูกจะเอาอะไรไม่ให้ได้แค่อันเดียวนะ
อยากกินลูกอม
ให้ได้แค่อันเดียวนะ
เอาลูกอม เอาอันนี้เอาอันนี้ค่ะ อันนี้
อร่อยไหมลูก
อร่อย อร่อยมาก
นั่นไงแม่บอกแล้วไงว่าอย่ากินเยอะ ปวดมากไหมเดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ไปลูก
เข้าไปเลยลูกไม่ต้องร้องไห้
อืม
ไม่ต้องร้องไห้
เป็นอะไร
กลัว
ไม่ต้องกลัว
เป็นอะไรมาเลยมามานั่งก่อนเร็วนั่งก่อน
แป๊บเดียวเอง
นั่งก่อน แม่น้องเป็นอะไรมาครับ
น้องปวดฟันมา
น้องปวดฟันเหรอน้องชื่ออะไรไหนบอกหมอดิน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรลูกบอกเขาไปสิ
ชื่อเจสสิก้า
เจสสิก้าเลยเหรอ คุณแม่น้องกี่ขวบแล้วครับ
น้องสามขวบ
น้องสามขวบเนาะ มีประวัติแพ้ยาอะไรไหม
เออไม่มี
ไม่มีนะมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่มี
อืมแล้ววันนี้เป็นอะไรมาเจสสิก้าเป็นอะไรมา ปวดฟันเหรอปวดมานานยัง
เอ่อ อืมสักพักแล้วค่ะ
สักพักแล้วเนาะ หายปวดที่ไหนอ้าปากให้หมอดูหน่อยครับ อ้าปากอ้ากว้างๆเร็ว กว้างอีกอืมไหนอ้าปากอ้าปากกว้างๆเร็วหมอกว้างอีกโอ้โห ครับลูกอมเต็มเลยเนี่ย มาดูซิ เอากว้าง โอเค อืมคุณแม่ครับจากที่หมอตรวจเนาะ
เออ
ค่ะ
น้องก็มีฟันผุหลายซี่เลยทั้ง ด้านกระพุ้งแก้มด้านลิ้นก็มีบางซี่เนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วปกตินี่น้องกินนมจากขวดอยู่ไหมครับ
อืม อ่าน้องบางครั้งน้องชอบงอแงก็เลยมีบางครั้งที่แบบว่าอาจจะให้น้องดื่มบ้างอะไรอย่างนี้
อื ม ติดขวดนมเหรอ แล้วปกติน้องมีแปรงฟันวันละกี่ครั้งครับ
อ่าสองครั้งค่ะแต่ว่าอ่าส่วนมากน้องก็จะแบบแปรงเองถ้าแบบแบบคุณแม่ไม่ว่างอะไรอย่างนี้
อืมแปรงเองด้วยเก่งจังเรียกได้เก่งจังแปรงฟันเองเหรอ อ่าน้อยหมอไปแล้ว แปรงฟันเองเก่งมากได้เช็คน้องซ้ำบ้างไหมครับ
อ๋อคุณแม่ไม่ค่อยว่างเช็คซ้ำให้ลูกอะค่ะ
น้องแม่ไม่มีเวลาเนาะเจสสิก้า ปกติหนูใช้ใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยหนูชอบยาสีฟันอะไร
อ่ายาสีฟัน อะไรนะเรียกว่าโคโดโมะอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อโคโดโมโคโดใจเหรอ อร่อยอะดิ
อะไรอีก
อร่อยอืมหมอก็ชอบ หมอก็ชอบ หมอขอถามเพิ่มอีกข้อนึงเนาะแบบว่า
ได้ ได้
หลังน้องแปรงฟันเสร็จเนี่ยคุณแม่ได้ให้น้องทานอะไรอีกไหม
อ่าบางครั้งน้องแบบงอแงในกลางดึกอะไรเงี้ยก็เลยมีให้ดื่มนมไปบ้าง
อ๋อดื่มนมเนาะอืมหิวด้วย
ค่ะ
มา เจสสิก้า หมอจะเริ่มรักษานะเนอะหนูว่าฟันผุเยอะมากเลยครับคุณแม่พอดีว่าน้องเนี่ยเนาะหมอจากหมอที่หมอตรวจมาเนี่ยน้องมีฟันผุเยอะ
ค่ะ
การรักษาก็คือหมอจะทำการอุดฟันให้น้องก่อน
อืม
เจสสิก้าอาปากให้หมอหมอทำการอุดฟันให้นะ
ไม่เอา
รู้จักไหมอุดฟันคืออะไร
ไม่
หมอจะรักษาให้เนี่ยอุดฟันด้วย
มันเจ็บ
ไม่เจ็บมดกัด เหมือนมดกัดเลยไม่เจ็บกลัวไหม
ไม่กลัวหมด
ไม่กลัวมดเหรออืมไม่กลัวอะไร เพราะอืม
อืม น้องกลัวพ่อบ่นนะคะ
น้องตัวพอบ่นนะดูตรงแล้วก็ไม่น่าจะอุดได้แหละแต่หมอจะทาฟลูออไรด์ให้ก่อนเนาะแล้วก็จะสอนทันตศึกษาทันตสุขศึกษา
คืออะไรอ่ะ
ก็คือหมอจะสอนหนูแปรงฟัน
ไม่อยากแปรงฟัน
ต้องแปรงค่ะหนูต้องแปรงฟัน ฟันจะได้สะอาดฟันจะได้ไม่ผุเข้าใจไหม โอเค
โอเค
โอเค ไหนหนูอ้าปากให้หมอเร็ว โอเคเนาะหมอก็ทาฟลูออไรด์ให้แล้วแล้วก็สอนทันตทันตสุขศึกษาให้แล้วสอนแปรงฟันแล้วเนาะ
อืม
ก็จะแนะนำแม่นะครับหลังจาก ที่น้องแปรงฟันแล้วเนี่ยก็ไม่ไม่แนะนำให้ทานอะไรเนาะ
อืม
ก็คือ อย่างน้อยก็แปรงฟัน แปรงฟันให้น้องเนี่ยสองครั้งก็คือเช้าเย็น
อืม
อ่า แปรงวันละสองนาทีครั้งหนึ่งก็สองนาทีแล้วก็หลังจากแปรงฟันเนี่ยก็งดทานขนมทานพวกน้ำหวานสักสองชั่วโมงเนาะเพื่อให้ฟลูออไรด์ได้ทำงานเต็มที่อ่ะ
อืม ได้
แล้วก็เหมือนหมอได้ยินมาว่าน้องยัง ติดขวดนมอยู่ก็ พยายามให้เลิกถ้ายังเลิก ขวดนมไม่ได้ก็ให้ค่อยๆเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นจากที่กินนมจากขวดนมก็เปลี่ยนเป็นกินจากแก้วแทน
อืม
ค่อยๆปรับเอา
ได้
ใช่ เรื่องยาสีฟันนะครับหมอจะขอแนะนำให้คุณแม่เนี่ยใช้ยาสีฟันที่มีปริมาณฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะ
ค่ะ
เพราะ
อืม
โอเคหลังจากที่แปรงน้องแปรงฟันเสร็จเนี่ยก็ อยากให้คุณแม่เช็คซ้ำหน่อยนะว่าน้องแปรงสะอาดไหมถ้าน้องแปรงไม่สะอาดก็ช่วยแปรงให้น้องหน่อยช่วยแปรงใหม่ให้น้องหน่อยให้มันสะอาดกว่าเดิมเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเค หลังจากนี้ก็เดี๋ยวหมอจะนัดมาตรวจซ้ำอีกหกเดือนนะเจสสิก้าโอเคไหม
โอเคไหมลูก
โอเคเนาะไปเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะหมอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
เอาดิเอาเอาเฮ้ยตีป้อมดิ เอาดิ เอาเร็วเร็วเร็วคลิปกลางมาแล้วเนี่ยเอาเอาเอา เอาเร็วเร็วเร็วดิเอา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  เอาเร็ว เร็วดิโอ้มันมาหมดแล้วเนี่ยเอาเอากูจะตายแล้วเฮ้ย เอาเฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยเอาเอาทีมกูไปไหนหมดเนี่ย เอา เอาทีมกูเลย โอ้เอางี้แพ้ แพ้เลย โอ้ยปวดฟันอะ แม่ แม่
อะไรอะไร
แม่มานี่หน่อย
อะไร
ผมปวดฟันอะปวดมากเลยเนี่ย
ทำไมอะเล่นเกมเยอะปะเนี่ย
ไม่หมูผมเล่นนิดเดียวเองวันเนี้ยเพิ่งเล่นไปตาเดียวเองอะ
หรอแล้ว แปรงฟันหรือยังตอนเช้าอะ
แต่งแล้ว
จริงเปล่า
จริง
ไหนปวดข้างไหนข้างบนเหรอ
อะไรอะตรงเนี้ยนะ
โอ๊ยไม่ได้ละเดี๋ยวป้าพาไปหาหมอ
นะ
โทรศัพท์มา
เอาอ๋อจะเล่นเกม
มาไปหาหมอ หมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
มาก่อนเลย
สวัสดีหมอก่อนลูก
อ๋อ อะไรครับ
สวัสดีครับเป็นอะไรมาคุณแม่น้องเป็นอะไรมา
น้องปวดฟันมากเลยหมอ
ปวดฟันเหรอ
ร้องไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้ โอ้
อืม ปวดมากไหม
โอ้ปวดมาก
ปวดมากไหมอ๋อปวดมาก้
โอ
ไหนหมอเขาถามชื่อก่อนชื่ออะไรอะเนาะ
โอ้ ชื่อนกโปะครับ
น้องโปะเนาะน้องโปะอายุกี่ขวบแล้ว
เออ อายุแปดขวบครับ
แปดขวบแล้ว
อ๋อ
คุณแม่ครับหมอถามหน่อยว่าน้องนี่มี
โอ
โรคประจำตัว้อะไรไหม
ไม่มีค่ะหมอค่ะ
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
แต่น้องมีแพ้ยาอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยไหนปวดปวดมากไหม
ปวดมากครับ
ปวดตรงไหนไหนชี้ให้หมอดูหน่อย
เอานะ
อืม ข้างในเหรอ
ครับ
ไหนหมอขอตรวจหน่อยนะ
อ๋อ
มีฟันผุแล้วเนี่ย ฟันผุสองซี่
แล้วหายปวดไหมอะหมอ
หายครับหายแป๊บนึงนะ
ปวดมากเลยอ่ะ
โอเค โอเคเนาะจากที่หมอได้ตรวจฟันดูนะก็จะมีฟันผุอยู่สองซี่นะแล้วก็จะ
สองซี่เลยเหรอหมอ
ใช่มีฟันผุใหญ่อยู่ซี่หนึ่งเหมือนจะผุทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วก็ การรักษาก็อุดไม่ได้ทีนี้ใช่
อ่า ทำไมอะหมอทีเนี้ย
อาจจะมีอยู่สองวิธีนะก็คือถอนเลยหนึ่งถอนไปเลย มันก็จะเสียฟันที่นั้นไปเลย แล้วก็วิธีที่สองก็คือรักษารากฟันเนาะ ใช่
โอ้เจ็บไหมอะหมอ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บรักษารากฟันไม่เจ็บ
ผมจะตายแล้วเนี่ยมันปวดมากเลยอ่ะ
ไม่ตายหรอกโปะไม่ตาย
อืม คุณแม่สนใจเป็นแบบไหนดีครับอยากให้น้องเก็บฟันไว้ไหม
เก็บฟันไว้ดีกว่าหมอเพราะว่าเขาเพิ่งอายุยังเด็กอ่ะ
เก็บฟันไว้เนาะ อืมอายุแค่นี้เก็บฟันไว้ดีกว่าก็คือรักษารากฟันเนาะ
เออ อ๋อ
โอเคไหม แล้วปกตินี่
เออ
หนูแปรงฟันวันละเท่าไหร่วันละกี่รอบแปรงฟันวันละกี่รอบ
อืมสองรอบครับ
สองรอบเหรอเช้าเย็นเหรอ
อืม ใช่
อ๋อ
อืม
ปกติแปรงฟันครั้งหนึ่งแปรงนานไหม
ไม่นานนะครับหมอผม
ไม่นาน
เขาห่วงเล่น
อยากเล่นเกมอ่ะ
อื
เกมไงหมอ
ม
อืม
ติดเกม
นี่อะติดเกมพอเล่นเกมมันก็ลืมแปรงฟันเนี่ย
อืมนิดหน่อยครับหมอ
นิดหน่อยเป็นบางครั้งนะโอเค โอเคนะต่อไปก็เริ่มทำการรักษาตามที่เราคุยกันไว้เนาะ
ค่ะหมอ
โอเคครับมา
อืม
โอเคนะหมอก็ได้ทำการรักษารากฟันให้ละไว้เบื้องต้นก็จะมีข้อแนะนำเลย ฝากให้นโปะเนาะโอเค
ครับ
นโปะก็แปรงฟันดีแล้วแหละแปรงฟันมาแล้วสองครั้งอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแต่แปรงไม่นาน
ครับ อืม
ทีนี้ก็หมอก็จะแนะนำพวกยาสีฟันที่มีปริมาณฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เนาะอ่าอย่าง ยาสีฟันตามตลาดทั่วไปที่เป็น ตามห้างก็พวกคอเกตพวกซิสเทมมาใช่ใช้ได้เหมือนกันป้องกันฟันผุ
อืม
อืมค่ะ
ให้ ให้แปรงฟันวันละสองครั้ง
อืม
อ่าเช้าเย็นแล้วก็แปรงให้นานหน่อยครั้งหนึ่งก็สองนาทีเนาะ
อ๋อผมเสียเวลาเล่นเกมมาดิหมอ
อ่ะ ไม่เป็นไรทนเอาหน่อย นานหน่อยแต่ฟันไม่ผุ
ครับ
โอเคแล้วก็หลังจากแปรงเสร็จก็งดทานอะไรสองชั่วโมง ใช่ โอเคก็หลังจากนี้ เดี๋ยวหมอจะนัดมาตรวจรากฟันเนาะที่อุดไปก็หมอจะนัดประมาณหนึ่งเดือนก็มาตรวจซ้ำทีว่ามีผลยังไงบ้าง
อืม
ก็ กลับไปก็ทำตามที่หมอแนะนำนะโอเค
ครับ
ป้องกันฟันผุถ้ามีปัญหาอะไรก็มาหาหมอได้มาปรึกษาหมอได้เหมือนเดิมโอเคครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะหมอ
แค่นี้แล้วครับ
ขอบคุณค่
โอ้
ค
ะ
ครับครับ
รับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณสิทธินีมิตรความมีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไข้วัดความดันมาแล้วใช่ไหม
วันละค่ะ
อายุครรภ์กี่เดือนแล้วคะคุณแม่
ประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือน วันนี้มาทำอะไรคะ
มาตรวจฟันค่ะพอดีว่าตอนกลางฟันนะคะมันชอบมีเลือดออกแล้วก็ตอนดื่มน้ำเย็นนะคะมันจะรู้สึกเสียวฟัน
เดี๋ยวฟันเวลาดื่มน้ำเย็นนะ เคยทำฟันมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะเคยขูดหินปูนค่ะ
หินปูนคุณหินปูนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อ่าประมาณสองปีที่แล้วค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มียาที่กินเป็นประจำไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มี มีประวัติแพ้ยาชาไหม
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้นะคะ เดี๋ยวคนไข้รอตรวจสุขภาพช่องปากเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมอพาไปค่ะ
ไปค่ะ
โอเค คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อสิทธินีเมตตาบุรี
โอเคมีอาการยังไงมาบ้าง
อ่าแปรงฟันค่ะแล้วเลือดมันออกแล้วก็เสียวฟันค่ะตอนกินน้ำเย็น
อือฮึ นะคะแปรงฟันแล้วมีเลือดออกเสียวฟันตอนทานของเย็น เดี๋ยวหมอขอตรวจช่องปากนิดนึงนะ นิดนึงนะ โอเค หมอตรวจช่องปากเราจะมีฟันผุสี่ซี่นะคะ ส่วนอาการที่แปรงฟันแล้วมีเลือดออกเนี่ยเกิดจากการที่หนูเหงือกอักเสบนะค่ะแล้วก็ตอนนี้ฟันผุเยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าหนูฟันผุเยอะเนี่ยมันจะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทำให้ไปถึงอยู่ในครรภ์เพราะว่าลูกหนูอะช่วงที่อยู่ในครรภ์จะทำจะมีการสร้างฟันแล้วในช่วงของหกวีคหนูก็ควรจะมารักษาหนูสะดวกมารักษาวันไหนดี
เป็นวันพุธอาทิตย์หน้าเลยได้ไหม
อ๋อช่วงนี้เราท้องสี่สี่เดือนด้วยเหมาะเหมาะมากๆเลยเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยหมอจะยังไม่แนะนำเพราะว่าการที่หนูแบบแพ้ท้องหรือถ้าหนูมาทำฟันแล้วหนูเครียดอะมันก็จะส่งผลต่อลูกรวมถึงถ้าสมมติเป็นช่วงเจ็ดถึงเก้าเดือนเนี่ยมันก็จะไม่เหมาะเพราะว่าหนูจะท้องใหญ่แล้วใช่ไหมมันก็แบบนอนก็ลำบากลุกก็ลำบากหมอแนะนำว่าเป็นช่วงนี้นะดีดีที่สุดแล้ว
ค่ะหมอคะหนูสงสัยค่ะว่าการที่แบบหนูอักเสบเนี่ยค่ะมันเกิดจากการที่หนูท้องหรือเปล่าคะ
หมอจะบอกว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะคะแต่ว่ามันเกิดจากการที่หนูตั้งครรภ์เนี่ยแล้วฮอร์โมนในร่างกายของหนูอ่ะมันเปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้เนื้อหรือเนื้อเยื่อของหนูอะไวต่อการอักเสบหรือติดเชื้อได้ง่ายซึ่งถ้าหนูปล่อยมันไปเนี่ยมันก็จะทำให้หนูลามไปเป็นฟันซึ่งมันก็จะส่งผลต่อลูกในท้องได้ค่ะแล้วหมอก็อยากจะเตือนหนูอีกเรื่องหนึ่งคือเวลาหนูแพ้ท้องเวลาเจียนหมออยากแนะนำว่ายังไม่ให้แปรงฟันในทันทีนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการที่เราเอากรดไปถูที่ฟันหมอแนะนำให้หนูบ้วนฟันทำความสะอาดฟันนะคะแล้วก็ขอย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าการตั้งครรภ์เนี่ยไม่ใช่สาเหตุของโรคปริทันหรือโรคเหงือกแต่สุขภาพช่องปากที่ไม่ดีต่างหากค่ะที่ก่อให้มีการเปลี่ยนแปลงของช่องปาก
วันนี้นะคะเราก็จะมาให้คำแนะนำหรือว่าทันตสุขศึกษาให้กับเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ซึ่งเด็กวัยนี้เนี่ย พฤติกรรมการดูแลสุขภาพเนี่ยก็อยากให้ผู้ปกครองและตัวเด็กนะคะหันมาใส่ใจกันให้มากๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากมีผลกับการขึ้นของฟันหรือว่าความสะอาดในช่องปากของเด็กหรือว่าฟันผุนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารก็คือไว้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือนแรกนะคะจะเป็นการดื่มนมแม่นะคะ แล้วก็หลังจากช่วงวัยนี้ก็คือหกเดือนนะคะ และหลังจากหกเดือนนะคะก็จะมีการเพิ่มมื้ออาหารนะคะ แล้วก็ช่วง แปดถึงเก้า เดือนนะคะ เราควรจะให้น้องเนี่ยงดนมมื้อดึกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากหลังจากนี้ค่ะก่อนหนึ่งขวบเราควรจะงดขวดนมเปลี่ยนเป็นการดื่มจากแก้วแทนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงการแปรงฟันนะคะ การแปรงฟันเนี่ยเราเริ่มได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นเลยค่ะจนถึงเก้าขวบนะคะ ก็เราจะใช้วิธีแปรงฟันแบบ Scrub Technique นะคะ ส่วนเก้าขวบขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้ Modified Bass ค่ะ ฟันซี่แรกคือนะคะ เราจะใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นั่นเองค่ะ และ สามถึงหก ปีขึ้นไปนะคะ เราจะใช้ยาสีฟัน หนึ่งพัน พี พี เอ็ม เท่ากันค่ะ แต่ว่า ถ้าเกิด เด็กที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย เราจะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ เราจะใช้ขนาดเท่าเมล็ดข้าวโพดนะคะ หรือว่าความกว้างของแปรงค่ะ และ หก ปีขึ้นไปนะคะ เราจะใช้เท่ากับความยาวของแปรงนะคะ ซึ่งก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ
ปากฟันแล้วก็เหงือกนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแลแล้วก็ไม่ควรมองข้าม ไม่เว้นแม้แต่ในช่วงเวลาของการตั้งครรภ์นะคะ โดยปัญหาสุขภาพช่องปากที่พบระหว่างการตั้งครรภ์ที่พบได้บ่อยนะคะ ก็จะมีฟันผุแล้วก็เหงือกอักเสบนะคะ เพราะว่าระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่มักจะทานอาหารจุกจิกอาหารประเภทแป้งแล้วก็น้ำตาล ซึ่งทำให้คราบแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ติดอยู่ตามซอกฟันกลายเป็นคราบหินปูนทำให้เหงือกอักเสบแล้วก็มีเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ในช่วงการตั้งครรภ์ไตรมาสแรกนะคะ คุณแม่ก็จะมีอาการอาเจียนทำให้มีกรดจากกระเพาะอาหารติดตามซอกฟันทำให้เกิดฟันผุได้ง่าย แล้วก็ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องได้รับการดูแลรักษาทางทันตกรรมอย่างเหมาะสม หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากนะคะ ก็ควรไปพบทันตแพทย์ทันทีนะคะ ไม่ควรรอจนมีอาการรุนแรงถึงไปพบนะคะ แล้วก็ควรตรวจสุขภาพช่องปากอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็ยังสามารถทำฟันได้ปกตินะคะ แต่ในช่วงอายุครรภ์ สี่ถึงหก เดือน หรือประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ สัปดาห์ในช่วงไตรมาสที่สอง ถือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำฟันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุดฟันขูดหินปูน เพราะว่าครรภ์ของคุณแม่นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น คุณแม่ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มมีอาการแพ้ท้องน้อยลง จึงถือว่าเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุดที่คุณแม่และลูกในครรภ์หากต้องการที่จะทำฟันค่ะ
ไหนแลบลิ้นเอาให้หน่อย โอเค
มึงก็เบื้องหลัง
โอ้
โอ้โห
หมอ หมอผมไม่ไหวแล้วอ่ะ อ่า โอ้ย
คางหลุด
โอ้ย
มึงเกือบฟันโดนต่อยเนี่ย
เออ
ชื่ออะไรอะเราเนี่ยบอกก่อนชื่อก่อนเร็ว
เออชื่อนกโปะครับ
โน ไหนหนุ่ยอ้าปากให้หมอเร็ว ลืมว่ะ
คุณ คุณ
มีการเปลี่ยนแปลงของช่องปาก ส่วนเด็กที่อายุสามขวบขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้ ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เฮ้ย
เฮ้ย ไปพูดอย่างนั้นเขาก็โกรธอะสิ